สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับพวกเราแก๊งทิกเกอร์โชว์ครับ มีของเล่นนะครับ ชิ้นใหม่นี่จะมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันอีกแล้วครับ ของเล่นชิ้นนี้นะครับ ส่งตรงมาจากร้าน alphakids เลยนะครับ นี่ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ ร้าน alphakids ครับ นี่ส่งของเล่นนาโด้ครับ เป็น Infinity nado ตัวนี้นะครับส่งมาให้พวกเราสองตัวนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาทำการแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ แล้วก็ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่งตอนนี้นะครับ alphakids นะครับกำลังจัดงานนะครับลดราคา mega sale ครับ ตอนนี้ติดตามรายละเอียดได้นะครับ วันนี้พวกเราก็ได้สินค้ามาแล้วก็รีบมาทำการรีวิวให้เลยครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ วันแรกเลยอ่าเดี๋ยวเด็กๆนะครับ ไปติดตามรายละเอียดได้นะครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับของ Infinity nado สาม ครับอ่าเดี๋ยว ตอนนี้มาแกะกล่องของเล่นกันก่อนครับ พร้อมหรือยัง อ่ามาแกะกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบนะครับ ถอดประกอบตัวหัวของนาโด้นะครับ นี่เดี๋ยวพ่อจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ สังเกตที่หัวเครื่องมืออุปกรณ์ที่เอาไว้ถอดนะครับ นี่มันจะมีสองด้าน มันจะมีเขี้ยวด้านบนนี้จะเป็นเขี้ยวเล็กนะครับ แล้วก็จะอันนี้จะเป็นเขี้ยวใหญ่ เราใช้เขี้ยวเล็กนะครับอ่าเสียบลงไปในช่องนี้นะครับ เสียบแค่พอดีปุ๊บ พอเสียบลงไปแล้วก็กดลงมานิดนึงนี่นะครับ กด นี่กดเห็นไหมกดแล้วก็บิด อ่า นี่หัวมันหลุดออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ พอหัวหลุดออกมาปุ๊บ เราก็ทำการเปลี่ยนได้ นี่ครับ ง่ายๆ แล้วก็เอาหัวเนี้ยเสียบเข้าไป หมุนหาเขี้ยวให้เจอครับ แล้วก็เนี่ยเข้าแล้วแค่นี้ปุ๊บ แล้วก็เอานี้เหมือนเดิมครับ หมุนเกลียวกลับมา หมุนเป๊ะ เรียบร้อยครับ นี่สปริงมันก็จะเด้ง เด้งกลับมาแบบนี้ครับ อยู่แล้วครับ แน่น เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้รู้จักอุปกรณ์แล้วก็ทดลองเล่นเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะทิกเกอร์ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
วายุครับ
ชื่อวายุโอ ชื่อเท่มากเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูของลีโอครับ ลีโอตั้งชื่อว่าอะไรครับ
สายฟ้าครับ ไฟสายฟ้า
ชื่อแต่ละคนเท่ๆทั้งนั้นเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาทำการแข่งขันกันเลยครับ ตอนนี้พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการแข่งขันครับ นี่ เดี๋ยวดูใครจะเป็นเจ้าแห่งนาโด ทิกเกอร์พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่าลีโอพร้อมหรือยัง
ผมนะครับ นักแข่งพร้อม
พร้อม
พร้อมครับสามสองหนึ่งแล้วได้
โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้จบเร็วครับจบเร็วสายฟ้าชนะเจ้าวายุอีกแล้วอ่ะเย่ ในรอบนี้ครับ จะเป็นการแข่งขันระหว่างลีโอกับไลออนครับอ่าทิกเกอร์จะมาเป็นกรรมการครับทิกเกอร์พร้อมไหมครับ อ่าให้สัญญาณเลยครับ
สามสองหนึ่งเริ่มได้
เอาละครับมาแล้ววิ่งมาหากันแล้วครับ
เอาดิ
สายฟ้ากับวายุชนกันแล้วโอ้โอ
เอ้สายฟ้าสู้สู้สายฟ้าสู้สู้สายฟ้าสู้สู้
้ยชนแล้วครับ ดูวายุครับวายุกับสายฟ้าวายุจะสู้ได้ไหมรอบนี้เอาแล้วครับตีแล้ว
สู้ ฟ้าสู้สู้
วายุอ้อมมาข้างหลังวายุอ้อมข้างหลังชนแล้วครับ
สายฟ้าตีเลย
วายุวายุตีวายุตีครับโอ้โอ้โหโอ้โหรุนแรงมาก
แป๊บเดียวเอง
รอบนี้จบจบแล้วครับอ่ารอบนี้นานหน่อย
นักแข่งพร้อม
พร้อมครับ
สามสองหนึ่งเริ่มได้
วายุสู้สู้
มาแล้วโอ้ย
เอ้ย
รอบนี้ตีได้ดีกว่าเดิมครับวิ่งดีกว่าเดิมเอาแล้ว
วายุสู้สู้
สู้สู้ วายุสู้สู้ตอนนี้วายุหมดแรงแล้ว
วายุสู้สู้ วายุสู้สู้
วายุหมดแรง
ไหลอ้าวใครจะหยุดก่อนเอาแล้วครับวายุไล่ตีแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วพายุหมดแล้ว
วายุควงแล้วครับอ้าว
ควงแล้ว
ใครจะชนใคร
ตอนนี้สายฟ้า
ทีสุดท้ายหยุดแน่เลยตอนเนี้ย
สายฟ้า
ไฟฟ้า
ยังไม่มีใครโดนตีครับตอนนี้
สายฟ้าสู้สู้
วนยังวนรอบตัวกันอยู่
เอ
ชนแล้วครับชนแล้ว
เออโอ้
อ้าว
จบจบ
สรุปครับวายุแพ้ให้อีกแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวมาอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนหัวครับจะมาใช้หัวเหล็กครับที่แถมมาครับในกล่องนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู ตอนนี้นะครับทำการเปลี่ยนหัวครับมาใส่หัวเหล็กของทิกเกอร์นะครับจะเป็นหัวไต่สลิงครับแล้วก็ของไลออนจะเป็นหัวโดดครับนี่จะเป็นหัวจัมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู ว่าความแตกต่างกับหัวมาตรฐานครับเล่นจะสนุกหรือว่าจะนานกว่าเดิมหรือเปล่าครับอ่าโอเคพร้อมกรรมการ
นักแข่งพร้อม
พร้อมครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
วายุ วายุ
โอ้แรงมากครับตอนนี้
แรงแรงโอ้
โอ้
วายุ
โอ้ย
สู้
พอเปลี่ยนมาใช้หัวเหล็กนะครับหมุนเร็วดีมากกว่าเดิมอีกครับโอ้
วายุ
อายุ
โอ้ตีแรงด้วยครับอ่า
วายุ
วายุสู้สู้
สู้สู้
สายฟ้าหรือวายุครับจะแรงกว่ากันมาดูเอาละครับ
สายฟ้าสู้สู้
นิดหน่อยเอ้
สายฟ้าสู้ วายุสู้
ยเอ้ย
โอ้
อ้าว
อ้าวไลออนเริ่มควงแล้วครับ
ว้าวอายุเริ่ม
อ้าว
อ่อนแรง
เสียท่าแล้วครับเอียงแล้ววายุเอียงไปแล้ว
อ่อนแรงเรื่อยๆเอาแล้ว
ใครจะหยุด
เอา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 
ใครจะหยุดอ้าวสูสีอ้าวสรุปเป็นไลออนชนะครับ
เป็นไปได้
ขอขอบคุณด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีครับร้าน
เอาฟ้าคิดครับ
เอาฟ้าคิดครับ
ใช่แล้วครับร้าน alphakids ครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับในคลิปนี้ส่งมอบ Infinity nado ครับมาให้พวกเราทำการรีวิวนะครับขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์และกดแชร์ครับ
ไลค์แชร์
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ใช่แล้วและที่สำคัญเลยต้องกดติดตามและกดกระดิ่งมาด้วยครับคลิปหน้า เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
เพื่อนๆครับดูคลิปต่อไปกดทางนี้เลยครับ